อังกฤษ UK เพิ่มความเข้มงวดตรวจโควิด 2 วันก่อนเดินทางไม่นับวันบิน ตรวจแบบ PCR ฉีดวัคซีนก็ต้องตรวจ เริ่ม 7 ธันวาคม ข้อมูลนี้มาจาก gov.uk นะครับ เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ ของเดิมเขาก็ให้ตรวจอยู่แล้ว แต่เป็นตรวจ 3 วันก่อนเดินทาง แต่ทีนี้จะเหลือแค่ 2 วันก่อนเดินทาง แล้วก็แน่นอนว่าจะต้องมีการตรวจอีกรอบหนึ่ง ซึ่งต้องจองตรวจก่อนไป แล้วก็ต้องกรอก Passenger Locator Form ทุกคน อันนี้คือสำหรับคนฉีดวัคซีนแล้ว ก็คือตรวจก่อนเดินทาง กรอกฟอร์ม UK Passenger Locator Form แล้วก็จองตรวจในวันที่ 2 แล้วก็อัปโหลดใน Passenger Locator Form นั่นแหละ ส่วนของไม่ฉีดวัคซีนก็ต้องมีการกักตัว แล้วก็มีการตรวจ 2 รอบ เอาตรงนี้ก่อนนะครับ ทุกคนนะครับ แม้ว่าจะฉีดวัคซีนแล้วก็ตาม ก็จะต้องตรวจโควิดนะครับ ก็คือ 2 วันก่อนเดินทางไม่นับวันเดินทางนะ อย่างสมมุติเดินทางวันศุกร์กี่โมงก็ตาม ตี 2 บ่าย 2 2 ทุ่ม ไม่ว่าเวลาไหนก็ตาม ก็จะต้องตรวจโควิดภายในวันพุธหรือพฤหัส ก็คือภายใน 2 วันไม่นับวันเดินทางนั่นเอง อย่างกฎนี้เขาก็จะใช้ตอนวันที่ 7 ธันวาคม ฉะนั้นเราก็ต้องตรวจโควิดภายในวันที่ 5 หรือวันที่ 6 นะครับ แล้วก็เดินทางวันที่ 7 ฉะนั้นไม่เกี่ยวกับว่าวันที่ 7 จะเดินทางกี่โมง เขาก็ให้ the 2 days before you travel to England ก็คือตรวจวันที่ 5 หรือ 6 แล้วก็เดินทางวันที่ 7 อันนี้เขาบอกเลย กฎนี้จะบังคับใช้ไม่ว่าคุณจะฉีดวัคซีนครบ หรือไม่ได้ฉีดวัคซีนก็ตาม แต่ว่าถ้าเด็กอายุ 0 ถึง 11 ก็คือตั้งแต่ 11 ปีลงไป ไม่ต้องตรวจโควิด ฉะนั้นตั้งแต่อายุเนี่ยทุกคนอายุ 12 ปีหรือมากกว่านั้น ก็จะต้องตรวจแบบ PCR หรือแบบ LFD ก่อนที่เขาจะเดินทางไปอังกฤษ ก่อนที่จะเข้าอังกฤษทุกคน ตรงนี้มีตัวอย่างนะครับ คุณจะตรวจเมื่อไหร่ ก็ของเดิมเขาเป็น the 3 day before travel อยู่แล้วใช่ไหม อันนี้จะเหลือ the 2 days คือตัวอักษรมันเหมือนเดิมหมดอะแต่แค่เปลี่ยนจากเลข 3 เป็นเลข 2 เท่านั้นเอง อันนี้คือตัวอย่างเก่านะครับ เพราะว่าณวันที่ออฟพูดวิดีโอนี้เขายังไม่ได้บังคับใช้ เขาบังคับใช้ 7 ธันวา ฉะนั้นของเดิมเป็น the 3 days ใช่ไหม มันเทียบกันได้ เพราะเพื่อนๆดูสิก็คือ อันนี้เป็นตัวอักษรเดียวกันหมดเลย the 3 days before the service on which you will arrive in England departs อันนี้ก็เป็นตัวอักษรเดียวกันเลย the 2 days และที่เหลือเหมือนกันหมดเลย และของเดิมที่เป็น the 3 days นะครับ ก็คือเขายกตัวอย่างว่าถ้าคุณเดินทางกลับอังกฤษในวันศุกร์คุณจะต้องตรวจอันนี้มัน the 3 day ไง ก็คือ 3 วันไง ก็คือตรวจภายในอังคารพุธหรือพฤหัส หรือตรวจวันศุกร์เลยก็ได้แล้วแต่ ก็แค่ว่าผลตรวจก็จะต้องให้ทันก่อนขึ้นเครื่องเท่านั้นเอง ฉะนั้นพอเป็น the 2 days ก็คือ 2 วันปุ๊บเนี่ย ถ้าเราเดินทางวันศุกร์นะ เราก็เป็นตรวจภายในวันพุธหรือพฤหัส หรือตรวจวันศุกร์เลยก็ได้ถ้าผลทันนะ เพราะว่าต้องตรวจเป็น PCR นี่ครับ สรุปว่าไม่นับวันเดินทาง ตรวจภายใน 2 วันไม่นับวันเดินทาง ครับ ในหน้าของ gov.uk นี่จะมีเมนูอยู่นะ ถ้าคุณฉีดวัคซีนครบแล้วล่ะ ยังไงคืออย่างที่ย้ำนะว่าก่อนเดินทางคือตรวจทุกคน ฉีดวัคซีนครบแล้วก็ต้องตรวจ แล้วทีนี้พอฉีดวัคซีนครบแล้วต้องทำอะไรต่อ ก็คือจะต้องจองตรวจโควิดแบบ PCR test เพราะว่าจะต้องตรวจหลังจากที่คุณได้เข้าไปในอังกฤษแล้ว ก็คือพอลงเครื่องปุ๊บก็จะต้องมีการตรวจตามที่เราได้จองมา ก็คือภายในวันที่ 2 แล้วก็จะต้องกรอกอันนี้ passenger locator form ก็คือกรอกภายใน 48 ชั่วโมงก่อนเครื่องบินออก โอ้ แล้วก็การกรอก passenger locator form เนี่ย เราจะต้องมี COVID test booking reference number เอามากรอกด้วย ฉะนั้นเชิงว่าเราจะต้องไปตรวจมาก่อน แล้วก็เอาหมายเลข booking reference เนี่ยเอามากรอกในนี้ อ๋อ มันอาจจะหมายถึงไอ้ที่เราจองไปหลังจากที่เราเข้าอังกฤษแล้วเราจะต้องไปตรวจมั้ง เออ ไม่ใช่เอาของไทยหรอกเขาจะไปรู้ได้ยังไงใช่ไหมเราก็คือเราไปจองตรวจโควิด ที่จะต้องตรวจในวันที่ 2 หลังจากเข้าอังกฤษ แล้วก็เอา booking reference number เนี่ยเอามากรอกใน passenger locator form ด้วย กรณีฉีดวัคซีนครบ ถ้าคุณเข้ามาในอังกฤษแล้ว หลังจากคุณถึงอังกฤษแล้ว คุณจะต้องตรวจโควิดเป็น PCR test ซึ่งเป็นการตรวจที่คุณได้จองมาก่อนที่คุณจะเดินทาง และที่ว่าต้องให้มากรอกใน passenger locator form คุณสามารถตรวจเวลาไหนก็ได้หลังจากที่คุณเข้ามาก่อนที่จะจบวันที่ 2 ก็คือวันที่คุณเข้าเนี่ยนับเป็น day 0ถ้างั้นก็เข้าใจง่าย ๆนะครับ ก็คือตรวจ 2 วันก่อนมาไม่นับวันบิน แล้วก็หลังจากเข้ามาคือตรวจภายใน 2 วันหลังจากเข้ามาไม่นับวันถึง ก็ประมาณว่าวันที่ถึง UK เขาก็นับเป็น day 0วันที่เครื่องบินออกก็เป็น day 0เหมือนกัน ฉะนั้นเราก็ต้องตรวจ 2 วันก่อนขึ้นเครื่องบินไม่นับวันขึ้นเครื่อง แล้วก็หลังจากที่คุณไปตรวจแล้ว ก็คือคุณจะต้องกักตัวในบ้านของคุณจนกว่าผลการตรวจจะออก ครับ ก็คือประมาณว่าลงเครื่องปุ๊บก็อาจจะรอวันรุ่งขึ้นแล้วก็ค่อยไปตรวจ พอตรวจปุ๊บก็ไปค่อยไปกักตัวอยู่ในบ้านจนกว่าผลตรวจเขาจะแจ้งมา คือไม่นับวันลงเครื่องนะครับ ลงเครื่องปุ๊บก็เป็น day 0แล้วก็ตรวจภายในวันที่ 2 ก่อนจะจบวันที่ 2 หลังจากที่เข้ามาแล้ว เกือบลืมเลยนะ วัคซีนอะไรที่ UK รับรองบ้าง ก็ครบนะเนี่ย AstraZeneca Pfizer Moderna Johnson Sinovac Sinopharm Covaxin โอเค ก็คือฉีดยี่ห้อไหนก็ได้ที่มีในประเทศไทยก็ถือว่าได้รับวัคซีนครบ โอเค ถ้าคุณยังไม่ได้ฉีดวัคซีนล่ะ หรือฉีดแล้วแต่ไม่ครบล่ะ ก่อนเดินทางก็เหมือนกันนะครับ ก็คือเริ่มบังคับใช้วันที่ 7 ธันวาคม ก็คือจะต้องตรวจ 2 วันไม่นับวันเดินทาง The 2 days before you travel ภายใน 2 วันไม่นับวันเดินทาง ถ้าเดินทางวันศุกร์ก็ต้องตรวจก็คือวันพุธหรือพฤหัส หรือตรวจวันศุกร์เลยก็ได้ถ้าทันตรวจแบบ PCR test แล้วก็ถ้ายังไม่ฉีดวัคซีนก็ก่อนเดินทางก็จะต้องจองตรวจโควิด 2 รอบ คือวันที่ 2 และวันที่ 8 เป็นการจองตรวจเป็น PCR test แล้วก็กรอก Passenger Locator Form สรุปว่า 3 อย่างก็คือก่อนมา 2 วันไม่นับวันขึ้นเครื่อง ก็ตรวจ PCR test แล้วก็กรอก Passenger Locator Form ซึ่งต้องจองตรวจโควิดวันที่ 2 และวันที่ 8 ด้วย อันนี้กรณีไม่ได้ฉีดวัคซีน คือตรวจกัน 3 รอบเลย แล้วพอเราเข้ามาแล้วปุ๊บ ก็จะต้องกักตัว 10 วัน แล้วก็แน่นอนว่าเราจองตรวจมาเองแล้ว ก็คือเราจะต้องจองตรวจก่อนจะจบวันที่ 2 แล้วก็ตรวจอีกครั้งหนึ่งวันที่ 8 หรือหลังจากนั้น ก็คือวันที่คุณลงเครื่องก็นับเป็นวันที่ 0 คือตอนนั้นนี้เขาจะแบ่งไว้ว่าเป็นประเทศสีเขียว ประเทศสีส้ม คือ amber แล้วก็ประเทศสีแดง ตอนนี้เขาไม่มีสีเขียวกับ amber แล้วนะ เขาจะมีแต่สีปกติกับสีแดงเฉยๆ ฉะนั้นไอ้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยทั้งฉีดวัคซีนและไม่ฉีดวัคซีนต้องทำยังไงเนี่ยคือเป็นกรณีสีปกติ ครับก็สรุปอีกทีนะครับ แบ่งเป็นกรณีฉีดวัคซีนแล้วกับยังไม่ได้ฉีด ถ้าเราฉีดวัคซีนแล้ว เราก็ตรวจโควิด 2 วันก่อนเดินทางไม่นับวันบิน เป็น PCR test แล้วก็กรอก Passenger Locator Form ซึ่งจะต้องจองตรวจโควิด ไม่เกินวันที่ 2 หลังจากที่เข้า UK ด้วย มีแค่นี้แล้วก็ไม่ได้กักตัว โดยประมาณนะครับแบบนี้ ส่วนถ้ายังไม่ได้ฉีดวัคซีนก็เข้าได้ก็คือกรอก Passenger Locator Form ซึ่งต้องจองตรวจโควิด วันที่ 2 และวันที่ 8 แล้วก็หลังจากเข้าไปก็คือกักตัวที่บ้าน 10 วัน แล้วก็ตรวจโควิดตามวันที่ได้จองมา ย้ำนะครับ ก่อนเดินทางตรวจโควิดทุกคน 2 วันไม่นับวันบิน ไม่ว่าจะฉีดวัคซีนหรือยังไม่ได้ฉีดก็ตาม ตอนนี้ก็อยากให้เพื่อนๆที่จะเดินทางเข้า UK ช่วงนี้นะครับ ก็อยากให้ช่วยแชร์นิดนึงว่าสถานการณ์เป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ถ้ามีคำถามก็โพสต์ถามที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลย วันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ